สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ creator ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ creator ทุกท่าน อ่า ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญนะคะ วันนี้เป็นอ่าบุญใหญ่ค่ะ บุญ บุญข้าวสากค่ะเว้าลาวน้ำเนาะเว้าไทยน้ำเนาะอ่า creator ทุกท่านทุกจังหวัดนะคะเนาะเป็นบุญข้าวสากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปทำบุญค่ะ ลูกๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ ยายปางมาสวัสดีค่ะแต่เช้าเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะแต่งตัวค่ะไม่ตายแต่งตัวไปทำบุญนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง creator ทุกท่าน ผ่านเบิดสุคนแล้วบอกค่ะผ่านเบิดสุคนไป พี่น้องคะ พี่น้องคะอ่าเสียงเพลงอ่าเสียงเพลงที่เป็นต้นฉบับนะคะ เพิ่นว่าให้ลงได้ว่าซั่นค่ะ แม่นบ่ค่ะ ถาม creator ผู้รู้นะคะ เมื่อวานนี้ถามเจ้าหนึ่งแล้ว เพิ่นว่า เอ ไอ เพิ่นบอกว่าเพิ่นขึ้นมาบอก